จงไว้สักหน่อยจังคอยมาบอกได้บ่ละอายขอเวลาทำใจอย่าฝากผักลายให้เขาท่าก่อนจังไหนจังไหนก็คงได้อยู่ด้วยกันแน่นอนให้รู้ตนผู้บ่ได้สอนหัวใจยังอ่อนตอบคำว่าลาให้รู้ต้นตาน้ำมันหงยังบ่ทันแห้งหักยืดเวลางานแต่งอย่าฝ่าผักแห้งลายเด้อน้องว่าขอกันแน่เห็นแก่ความฮักสองเฮาก่อนมามาก่อนหล่อนแก่นคือโบราณว่าไอายเขาฟ้าลืมบ่ได้ง่ายอยากไปกับวายขอน้ำหลายๆกับเขาผู้นั้นอย่าเฝ้าแต่งแบบกระทันหันน้องจังบ่ทันยานออกแหลกตายหรือเขาจะเห็นคนไปใจขาดถูกหักพี่ชายนอนตายกำเส้นฝ่ายพาก่อนอายในวันแต่งงาน ไปบอกเขาซาขอไล่บ่โดนดอกตาแค่ความเจ็บออกไว้ข้างนอกใจทรมานลบทิมสายวันที่เขียนไว้ในการแต่งงานให้หัวใจของน้องก้าวผ่านว่าทรมานคอยมามือใหม่ ต้องให้ตายสาตีมือนี้เจ็บย้อนถือไอ้ตีคือสิดีก็เขาฆ่าตาย นอกจากความตาย
ถ้าน้องบ่ได้
ขอบคุณค่ะ
ฝากสี่สาวยีลาขาเดา
ครับ
พร้อมด้วยมาสี่คนบอก
แก่งสี่คน
แก๊งสี่คนท็อปไลน์ไปในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ
ไปบอกเขาสาขอไล่บ่โดนดอกสาแค่ความเจ็บออกไว้ข้างนอกใจทรมานลบทิมสายวันที่เขียนไว้ในการแต่งงานให้หัวใจของน้องก้าวผ่านความทรมานคอยมามือใหม่ หลาย ถ้าน้องให้ตายสาตีมือนี้เจ็บย้อนถึงอ้ายตีคือสิดีกว่าเขาฆ่าใจ ให้อ้ายบ่แล้วบ่เหลือหยังดอกนอกจากความตายหายังหาน้องบ่ได้ขอเวลาน้องแน่จ้า น้อง ขอเสียงคนบ่ยานฝนแน่จ้า เสื้อเราล่ะว่าบ่ยาน
พี่น้องปรบมือสู้ๆแน่ๆนะครับศิลปินดาวรุ่งนะครับสี่ศิลปินนางเอกสาวหมอลำใจเกินร้อยครับมอบความสุขให้พี่น้องกับซิงเกิลงานเพลงใหม่นะครับอีหลาขาเดาพร้อมกับแก่งสี่คนนะครับพี่น้องรอติดตามทางช่อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
ท็อปไลน์มิวสิกนะครับทางช่อง
ค่ะ
YouTube เด้อนะครับไปอีหลาเฮ้าบันเนี่ยไปพักผ่อนซะก่อน
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะเอาเงินข่อยคือเหลือบ่ทอเก้าไอ้แจ็ค
ขอบคุณความหาความแพง
โอ้ยอีเปียดมึงเอ้ย
กลัวแล้วอย่าฝากกัน
มึงนับไปเดี๋ยวนี้ไปออกมาฝากไว้กูคิดดอกเบี้ยตัว
ขอบคุณนายห้างทวีชัย
จริยะเอี่ยมอุดม
นะครับ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่จากท็อปไลน์ไดมอนด์ที่มีอุปการะคุณจากทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ครับ
ขอเสียงคนมากมวลเลยแล้ว
พี่น้องครับหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่แปดเรามีศิลปินน้องใหม่
น้องไม่หลากหลายผลงานเพลง
มาฝากซื้อฝากเสียงครับพี่น้องมา